สวัสดีจ้า พ้อกับช่องสาวต้ากินเลยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดแคบหมูไร้มัน ซื้อหนังหมูมาแต่ตลาด หนังหมูขาวขาวเบิ่งนี่ มาจ้ะ หม้อกะเริ่มตั้งไว้แล้วจ้ะ เริ่มได้ที่แล้ว เดี๋ยวหนังหมูลงหม้อเด้อบัดนี้เด้อ หม้อเริ่มฮ้อนแล้วจ้ะ ใส่ใบมะกรูดลงไป นะ ใส่ตะไคร้ลงไปจ้ะ ดับคาวหนังหมู แล้วก็ใส่เกลือจ้ะ เนี่ย เกลือลงไป แล้วก็ใส่หนังหมูจ้ะบัดนี้ ใส่หนังหมูลงไป แล้วก็ต้มไปนี่จ้ะ จับเวลาตอนที่เริ่มเดือดอะจ้ะ จับเวลาไป 15 นาทีจ้ะ หนังก็สิเริ่มเปื่อย นี่จ้ะ ผ่านไป 15 นาทีอะจ้ะ นับจากหม้อเดือดเด้อจ้ะเด้อ 15 นาที เฮาก็จิ้มเบิ่งนี่ นี่ดิ ถ้าจิ้มส้อมเข้าไปจั่งซี้ก็แสดงว่าหมูใส่ได้แล้วจ้ะ หนังหมูใส่ได้แล้ว กะวางได้เลยจ้ะ เอาไปล้างน้ำให้มันเย็น ปิดแก๊สละจ้ะ เฮาก็สิเอามาแช่ไว้ในน้ำเย็น สิเอามาล้าง ล้างพวกเศษมันที่มันเกาะอยู่ในหนังหมูนะจะออกให้สะอาดอีกรอบหนึ่งเนาะ เฮาจั่งสิได้เอาไปหั่นเป็นชิ้นตากแดด นี่จ้ะ ก็ล้างคราบน้ำมัน น้ำมันหมูอะจ้ะ ล้างออก เฮาล้างน้ำแล้วล่ะจ้ะ เฮาก็สิมาหั่นจ้ะ แล้วแต่ผู้มักเด้อ หั่นน้อยหั่นใหญ่ แล้วแต่ผู้มักหั่นน้อยหั่นใหญ่หั่นยาว
ใช่
แล้วละจ้า นี่เด้ ได้หม้อหนึ่ง มื้อนี้ค่ำแหละ เพื่อสิเฮ็ดแล้วเนาะ มื้ออื่นเช้าก็สิได้เอาออกตากแดด ก็เรียงหนังหมูใส่กระด้งแล้วจ้ะ สิเตรียมออกไปตาก มื้อนี้ก็เป็นครึ้มๆ ย้านบ่มีแดดอยู่นี่ แห้งแล้วจ้ะนี่ หนังหมูที่เฮาเฮ็ดแล้วเฮาสิเฮ็ดแคบหมูไร้มัน ตากประมาณ 2 มื้อจ้ะ แห้งดีดี นี่ เดี๋ยวก็สิลองทอดนะจ๊ะเนาะ อันนี้เฮาสิแบ่งทอดนะจ๊ะเนาะ อันนี้เอาสิเก็บช่องฟรีซในตู้เย็น คือเวลาข้อยเฮ็ดไว้นะจ๊ะ ข้อยสิบ่ทอดเบิดอะนะจ๊ะ มันสิเหม็นหืน ข้อยก็สิแบบว่าแบ่ง ถ้าจะกินเท่าใดก็ทอดส่ำนั้นจ้ะ แล้วก็แบ่งเก็บช่องฟรีซไว้ สิทอดให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันสิฟูดีบ่ ทอดบ่ต้องใส่น้ำมันหลายก็ได้จ้ะ เดี๋ยวมันก็พองขึ้นเอง ก็สิเอาประมาณนี้จ้า ก็เหลืองแล้ว ก็สิเอาขึ้น นี่ หน้าตาเหลืองงามบ่ เดี๋ยวเฮามาซิมกันเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่เด้จ้ะ แล้วละจ้ะ สิบ่ทอดหลายจ้า ทอดทีละน้อย ทอดใหม่ๆ มันจั่งแซ่บจ้า หน้าตาเหลืองเหลืองงามงาม นี่ กรอบนะนี่ เบิ่งสิให้ลูกชายชิมให้เบิ่งเด้อจ้า ชิมเบิ่งลูก
อร่อยครับ เยี่ยมเยี่ยมครับ
กรอบไหม
กรอบครับ
เหรอ เอากินกับอะไร เอากินกับอะไร
กินกับข้าวก็ได้ เอาน้ำพริกคลุกกับแคบหมู แล้วก็ตักมากินกับข้าวก็ได้ครับ
กินกับส้มตำด้วยครับ
ครับ
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบาย